ราคาของทองคำในช่วงนี้ค่ะ วันนี้คุยกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดคุณฐิภาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.รุ่งทิพย์
ค่ะ คุณฐิภาคะเรื่องของราคาทองคำในช่วงนี้เรามีการคาดการณ์ยังไงบ้างคะในแนวโน้มระยะสั้นนะคะ
ค่ะ ก็สำหรับระยะสั้นนะคะ
ค่ะ
ทองคำก็ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะคะ ก็คือโดยที่ระดับที่เป้าหมายไว้ตอนนี้นะคะ ก็คืออยู่ที่ระดับ 1,400 เหรียญ และถ้าสามารถผ่านระดับ
ค่ะ
1,400 เหรียญได้อาจจะมี error นิดหน่อย อาจจะเห็นใกล้ๆสัก
ค่ะ
1,420 แล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้ก็น่าจะมีการปรับฐานรอบใหญ่สักรอบหนึ่งก่อน อันนี้คือในระยะสั้นนะคะแต่ส่วนถ้าในภาพของระยะกลางกับระยะยาว
ค่ะ
ก็ยังเป็นภาพบวกสำหรับราคาทองคำเพราะว่าอย่างล่าสุดเอง Goldman Sachs ก็ออกมาให้ข่าวว่าภายใน 12 เดือนที่จะถึงนี้ น่าจะเห็นราคาทองขึ้นไปทำไฮอยู่ที่ระดับ 1,650 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เลยค่ะ
ค่ะแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะก็ปรับตัวอย่างร้อนแรงเหลือเกินแต่ทางทองคำในบ้านเราถือว่ายังไม่ถึง 20,000 บาทเนื่องจากว่าเงินดอลลาร์นั้นยังอ่อนค่าลงมาทำให้บาทแข็งค่าตรงนี้คุณฐิภามองยังไงคะว่าทองคำจะมีสิทธิ์ขึ้นไปถึง 20,000 บาทได้ในเร็ววันหรือไม่อย่างไรคะ
มองว่าเป็นไปได้นะคะคุณน้องทิพย์เพราะว่าช่วงนี้คืออย่างตอนแรกถ้าเรามองที่ระดับ
ค่ะ
1,350 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ยังไงก็ไม่ถึง แต่ช่วงนี้ถ้าทองคำอยู่ที่ใกล้ๆระดับ 1,400 เหรียญหรือว่า 1,400 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
ก็ราคาทองคำแท่ง 96.5 บ้านเราก็น่าจะเห็นใกล้ๆประมาณ 19,900 บาท ก็เกือบๆประมาณ 20,000 บาทค่ะ
ค่ะแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่า 19,850 บาทแล้วนะคะอีกจะไม่นานเกินไปค่ะจะมีการแนะนำสำหรับนักลงทุนในช่วงนี้ยังไงบ้างคะ
สำหรับนักลงทุนนะคะ ก็ช่วงนี้ราคาทองคำอย่างที่เห็นกันนี้ก็คือว่ามีการปรับตัวสูงขึ้นมากแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่านักลงทุนที่ต้องการเข้ามาลงทุนระยะสั้น
ค่ะ
นะคะ ก็คือช่วงนี้กลยุทธ์สำหรับนักลงทุนก็จะแนะนำว่าถ้ามีการซื้อขายก็จะแนะนำให้ซื้อเร็วแล้วก็ขายเร็วด้วย เพราะว่าการที่ราคาทองปรับขึ้นมาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องขนาดนี้
ค่ะ
แล้วยังไม่ได้มีการปรับฐานครั้งใหญ่ที่ลดลงมา เวลาที่ลงครั้งหนึ่งอาจจะมีโอกาสปรับลดลงมาเร็วค่อนข้างเร็วนะคะ อย่างสมมติว่าวันนี้ถ้าเราดูราคาทองคำแท่ง
ค่ะ
96.5 อยู่ที่ 19,450 ซึ่งระดับนี้ถ้านักลงทุนที่รับความเสี่ยงไม่มากเราต้องการทำกำไรระยะสั้น อาจจะทยอยสะสมก็ได้ แล้วก็รอขายแถวๆใกล้ๆประมาณ 19,900 19,800 เพื่อทำกำไรระยะสั้น ซึ่งเชื่อว่าใกล้ๆนี้น่าจะเห็นที่ระดับประมาณ 1,400 เหรียญจนถึง 1,420 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพราะว่าหลักๆก็ยังเป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ที่ยังดูออกมาไม่ค่อยดี แล้วก็อย่างล่าสุดเองเมื่อคืนนี้ค่ะดร.
ค่ะ
รุ่งทิพย์กองทุน ETF Spider Gold กองทุนที่ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบช่วงประมาณอาทิตย์กว่าๆที่เข้ามาซื้อทองคำนะคะ โดยที่เมื่อวานนี้เราจะเห็นได้ว่าตอนนั้นช่วงจังหวะกลางคืน ทองคำมีการปรับลดลงมาต่ำอยู่ที่ใกล้ๆระดับ 1,370 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ระดับประมาณนั้นมีการช้อนซื้อทองคำขึ้นมาเกือบ20
ค่ะ
ตันได้นะคะจากที่ก่อนหน้าเป็นการทยอยขายอย่างเดียว
ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าถ้าในแง่ของระยะสั้นในกลุ่มที่เป็นกลุ่มลงทุนทองคำหรือว่ากลุ่มนักลงทุนรายย่อยก็ยังเชื่อว่าทองคำมีโอกาสปรับขึ้นอยู่ก็ยังเป็นในแง่ของการเก็งกำไรระยะสั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดค่ะก็ถือว่าราคาทองคำในช่วงนี้จะอยู่ในช่วงของขาขึ้นเนื่องจากว่ามีแรงหนุนจากดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงมานั่นเองนะคะเราจะไปดูอัตราแลกเปลี่ยนนะคะวันนี้ค่ะ